กูโฟโต้ได้เป็น
ต้องเป็นเฮียวะ
โฟโต้ได้เป็น
เด็กๆมาแล้ว
แสงดวงดาวเริ่มหายไปแล้ว แสงดวงอาทิตย์เริ่มกลบ
ในกล้องเห็นไหมเฟรม
ไม่รู้ว่าต้องลองถ่ายมาดู อาจจะเห็นนิดหน่อย
ไฟถึงจะบางเบาเข้าในตาเรา คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นอย่างไรฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวหรือบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ หรือถ้าฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา